ฟีเจอร์ที่รอคอยจาก Notion มานาน Notion Home ง่ายๆนะครับ Notion มีหน้า Home ขึ้นมาแล้ว เรากดหน้า Home มาปุ๊บ เราจะเจอหน้าตาแบบนี้เลย ความน่าสนใจก็คือ Notion เป็นที่จดโน้ตเนาะ มีปฏิทินของตัวเองแล้ว แล้วก็มี Task ซะด้วย จะเป็นยังไงถ้าเราใช้ทุกอย่างของ Notion แล้ววันหนึ่งเราเปิดเข้าไป แล้วเราสามารถจัดการทุกอย่างได้ในที่ที่เดียว เข้ามาด้านบนจะเป็น Recent Visit นะครับ ก็คือเพจต่างๆ ที่เราเพิ่งเปิดไปอ่ะ มันก็จะโผล่มาไว้ในนี้ให้เนาะ อันถัดมาคือ upcoming event ดึงมาจาก Notion Calendar นะครับ ซึ่งเราก็สามารถเปิดได้ด้วยว่าอยากให้เป็น event กี่วัน 1 week today today and tomorrow อย่างเงี้ยครับ เปิดปิดปฏิทินได้เนาะ ให้ดึง all day event ไหมและที่สำคัญอันนี้เลยครับ my task ใครใช้ Notion จะรู้อยู่แล้วเนาะว่าถ้าเราสร้าง database ขึ้นมาครับ แล้วบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยต้องทำ1 2 3 4 ใช้งานร่วมกับเพื่อนเนาะ แล้วอยาก track ว่า status เนี่ยมันจบหรือยัง ถ้าเป็น table เฉยๆจะใช้ฟีเจอร์นี้ไม่ได้ แต่เราสามารถกดตรงนี้ปุ๊บ turn into task database เขาจะบังคับว่า task database นะครับ จะต้องมีประมาณ3 field 1คือ status ถ้ามันมีเราเลือก map กับมันได้ ถ้ามันไม่มีนะครับ เรากดให้มันสร้างใหม่ได้เนาะ คนที่รับผิดชอบ assignee นะครับ แล้วก็ due date กดตัวนี้ปุ๊บ มันจะเปลี่ยน database นี้ครับ สมมติว่า database นี้ให้มี assignee ให้มี due date ถ้าเรา assign ตัวเองนะครับ ถ้าเรา assign ตัวเอง เราเปลี่ยน status เป็น in progress เนาะ อีกอันนึงเป็น done ละกัน อีกอันนึงเป็น not start ละกัน แล้วกลับไปดูที่หน้า home นะครับ task เมื่อกี้จะโผล่ขึ้นมาเลย ซึ่งสามารถบิด layout มาเป็นบอร์ดแบบนี้ได้ด้วย เป็นกันบังแบบนี้ด้วย เปิดเข้ามา 1 วันเราก็รู้เลยว่าเราจะทำ task อะไรบ้าง ถ้าเราใช้ใน Notion ทั้งหมดนะ นอกจากนี้ข้างล่างครับเป็น database ที่เราสามารถ add ได้ ก็คือถ้าเราทำโปรเจกต์ไหนอยู่ก็ตาม เราสามารถ add ตรงนี้ แล้วก็กดเปลี่ยน view เพื่อดึง database นั้นมาโชว์ได้เลยอะอย่างสมมุติผมชอบดึงข่าวใน Twitter เข้ามาใน Notion เนาะ เราก็ดูข่าวใน Twitter ได้เลย นอกจากนี้ยังมี suggest for you เนาะ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ trending เนี่ยมันก็คืออะไรก็ตามที่เป็นไฟล์ที่ทำในโปรเจกต์หรือในทีมของตัวเองมันจะมาโผล่ตรงนี้ ข้างล่างเป็น add on 2 อันคือ ถ้าเราอยากเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ เป็นบล็อกที่ Notion เขียนเอาไว้นะครับ กับฟีเจอร์ template ต่างๆ เช่นอยากจะเปิดโปรเจกต์อยากจะเปิด meeting อะไรเงี้ยให้กดเร็วๆเนาะ แล้วก็มาเปิดตรงนี้ได้เลย แล้วค่อยไป assign เข้าเพจเข้าโฟลเดอร์อีกหนึ่งที เนี่ยครับฟีเจอร์คร่าวๆที่ Notion ทำมาให้เราสามารถ manage ทุกอย่างจบได้ในหน้า Home หน้าเดียว เสียดายอย่างเดียวที่ยัง customize widget ต่างๆ มากกว่านี้ไม่ได้เนาะ คิดว่าเขาคงอยากทำให้มันเป็นระเบียบก่อนนะแต่ถ้าเรากดขวาบนนะครับ เราสามารถเลือกให้มันเป็น default ได้ว่าเปิดมาทุกครั้งจะเป็นหน้า Home แล้วเราสามารถเปิดปิดฟีเจอร์เมื่อกี้ที่ผมโชว์ให้ได้ เผื่อบางคนอาจจะต้องการแค่บางฟีเจอร์ เนี่ยครับฟีเจอร์เล็กๆของ Notion ที่สำหรับคนที่ใช้ Notion อยู่น่าจะตื่นเต้นนะมากๆ ใครใช้ Notion ครบทุก service ไปลองใช้ Notion Home กันครับ